สวัสดีค่ะ วันนี้แนนมาทำเค้กกล้วยหอมธัญพืชค่ะ ทำง่ายนะคะ เนื้อนุ่มฟูหอมอร่อย ยังไงเพื่อนๆมาลองทำตามกันดูนะคะ แนนใช้กล้วยหอม 380 กรัม บดให้ละเอียดนะคะ เติมน้ำมะนาวลงไป 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วจะพักในส่วนของกล้วยหอมบดไว้ก่อนนะคะ วันนี้แนนใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2 ค่ะ ทั้งหมด 4 ฟองค่ะ เทลงโถผสมได้เลยค่ะ ตีไข่กับน้ำตาลประมาณ 2 นาทีค่ะ ให้ไข่กับน้ำตาลเข้ากันนะคะ แบ่งใส่ 3-4 ครั้งค่ะ เสร็จแล้วแนนจะร่อนแป้งเค้กลงไป 300 กรัมค่ะ ใส่ผงฟูลงไป 1 ช้อนชาครึ่งค่ะ เบกกิ้งโซดา 3/4 ช้อนชาค่ะ ใส่นมสดลงไป 120 กรัมค่ะ ที่เห็นคือแป้งเค้กนะคะ แนนจะแบ่งใส่ทั้งหมด 3 ครั้งค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมใช้ไม้พายปาดขอบอ่างโถเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วแนนจะใส่น้ำมันรำข้าวลงไป 210 กรัมนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำมันรำข้าวสามารถใช้เป็นน้ำมันพืชแทนได้ค่ะ ใส่กล้วยหอมที่เราบดไว้ที่เราพักไว้ช่วงแรกนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แนนจะเติมกลิ่นวานิลาลงไปนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วตักลงพิมพ์ได้เลยค่ะ โรยด้วยธัญพืชที่เราเตรียมไว้นะคะ วันนี้แนนใช้เป็นงาดำ งาขาว แอลมอนด์สไลด์ เมล็ดฟักทอง แล้วก็มะม่วงหิมพานต์ค่ะ ธัญพืชทุกอย่างที่โรยอยู่ตอนนี้คือแนนจะนำมาอบก่อนนะคะ ให้ธัญพืชสุกก่อนค่ะ เสร็จแล้วแนนจะนำเข้าอบนะคะ วันนี้แนนใช้ไฟ 180 ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ อบไปทั้งหมด 40 นาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เค้กกล้วยหอมธัญพืช เพื่อนๆลองทำตามกันดูนะคะ จบคลิปนี้แล้วอย่าลืม ให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แนนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แนนทำคลิปต่อๆไปนะคะ กดติดตามกันเยอะๆนะคะ